สุดปัง แก้มบุ๋ม งอกรถใหม่ป้ายแดงให้รางวัลตัวเอง คันนี้ขอใช้ยาวถึงมีลูกเลย แก้มบุ๋มปรียาดา ควงครอบครัวหวานใจรับรถใหม่ป้ายแดง หลังทุ่มถอยให้รางวัลตัวเองแฟนๆเห็นแล้วแห่ยินดีสนั่น เรียกได้ว่าทั้งเก่งและขยันแบบสุดฤทธิ์สุดๆสำหรับนางร้ายสาว แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าชีวิตปังแบบไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจหรือเรื่องหัวใจ ที่อีกไม่ช้าไม่นานก็จะควงแขน พีทกันตพร สละโสดอย่างเป็นทางการแล้ว ล่าสุด วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวแก้มบุ๋มก็ได้โพสต์ไปรับรถคันใหม่ป้ายแดงพร้อมครอบครัวและหวานใจลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเล่าว่าเด็กหญิงกบงอกรถใหม่เป็นรางวัลให้ตัวเองไปไหนสบายพ่อแม่ครอบครัวได้นั่งสบาย ตอนแรกคิดอยู่จะซื้อไม่ซื้อเพราะซื้อบ้านทำบ้านอยู่อีกหลังสรุปจัดไปสาว คันนี้ขอใช้ยาวถึงมีลูกเลยแล้วกันเปลี่ยนอีกทีตอนต้องส่งลูกไปโรงเรียน ห้าร้อยห้าสิบห้า บวก ปลอเอาจริงนะไปถึงรถสวยเยอะมากกกกิเลสเกิดเลย ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี พร้อมกับอวยพรให้ขับขี่ปลอดภัยกันอย่างล้นหลาม